เหตุการณ์ในวันนี้ได้ว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์หนึ่งนะถือว่า เป็นภาพที่จะบันทึก เป็นประวัติศาสตร์ได้นะที่เรา ได้ให้การต้อนรับพระธุดงค์และพระธุดงค์ได้ เดินธุดงค์มาถึงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นพื้นที่ที่ความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ท่านยังมาโปรดให้กำลังใจนะฮะนับว่าเป็นสิ่งที่ดีและน่าจะส่งเสริมนะฮะส่งเสริมให้กิจกรรมนี้ได้ดำเนินการต่อไปครับ
การเดินธุดงค์จำนวนมากนี้ก็เป็นภาพที่ ภาพของการทำบุญระดับประเทศเลยนะฮะการทำบุญระดับประเทศ ที่เป็นการปลุกกระแสทางด้านพุทธศาสนานะครับ พุทธศาสนาที่จะรวมพระภิกษุจำนวนมากเดินแผ่บารมีอย่างนี้ถือว่าเป็นการทำบุญปีใหม่ระดับประเทศเช่นเดียวกันครับ
ก็รู้สึก มีความสบายใจมากครับ กับการที่เราทำงานหนักเหนื่อยเหนื่อยหนักมา เราก็ได้เห็นผ้าเหลืองได้เห็นการ เจริญภาวนาธุดงค์อะไรเงี้ยครับมันทำให้เรา รู้สึก เหมือนชีวิตเราค้นพบอะไรบางสิ่งบางอย่างครับที่ทำให้สว่างไสวในชีวิตนะครับ
มันตื้นตันใจมันสดชื่นนะครับ มันพูดไม่ออกหรือว่ามันเหมือนเราเห็นศาสนาของเรามันเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาก็เหมือนพระท่านเดินไปปลดทุกข์ แบบว่าช่วยให้ คนที่นับถือเลื่อมใสก็ได้ศรัทธาเพราะไม่มีเวลาที่จะเข้าวัด
ที่ผมมองว่าโครงการนั้นมันมีความสำคัญนะครับที่ เรายังเห็นพระภิกษุแล้วก็ พระภิกษุที่ยังมี ดีๆเยอะอีกมากมายที่เราจะ มีให้กราบไหว้กัน ทุกวันทุกวันเนี่ย ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีสำหรับตัวผมเองนั้นก็ คิดว่า ก็เพิ่งได้พบได้เจอนะครับเพิ่งได้พบได้เจอก็ขณะนี้ก็อายุประมาณ ก็จะ60แล้ว
มีความสุขตื้นตัน เพราะไม่เคยเห็นเลยเกิดมา แม่ฉันก็ไม่เคยเห็นแม่ฉันตั้ง90 ฝ่าแล้ว ไม่เคยเห็น วันนี้ไงก็ต้องเอามาให้ได้เอาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์มา
การเดินธุดงค์เนี่ย เป็นการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ก็อยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยได้มา เห็นได้มาเข้าใจ แล้วก็ได้มาร่วมกันฟื้นฟูพระพุทธศาสนา เพราะว่าเด็กในวันนี้คืออนาคตคือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า ถ้าเด็กเขามีความซาบซึ้งในพระรัตนตรัย มีความซาบซึ้งในพุทธศาสนาเนี่ยสังคมโลกก็จะอยู่อย่างเป็นสุข แล้วก็เด็กก็จะซึมซับสิ่งดีๆเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
ทุกย่างก้าวเป็นย่างแก้วของหลวงพี่ตลอด แล้วก็ทุกตลอดระยะทางหลวงพี่ก็ตรึกธรรมะไปตลอดสัมมาอรหังพร้อมทั้งกับได้เห็นศรัทธาของญาติโยมตลอด แนวทางตลอดทางที่หลวงพี่ย่างไปทุกย่างก้าวของหลวงพี่ แล้วทำให้หลวงพี่ได้เห็นถึงพุทธบริษัทสี่ที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ได้เห็นความศรัทธาของญาติโยมทั้งศรัทธาเก่าแล้วก็ศรัทธาใหม่ซึ่งบางคน ทำงานก่อสร้างอยู่ต้องปีนลงมาจากนั่งร้านวิ่งลงมาเพื่อที่มากราบพระธุดงค์ซึ่งมันเป็นภาพอะไรที่มันปลาบปลื้มมากตลอดระยะทาง
ผมมีความตั้งใจและตั้งใจมากๆด้วยที่เดินครั้งนี้ ในระหว่างที่ผมเดินไป ผมก็นึกถึง พระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย ไว้ในใจตลอด แล้วก็ผม ก็ได้ภาวนาสัมมาอรหัง แล้วก็ได้แผ่บุญกุศลให้กับญาติโยมที่ได้มา โปรยกุหลาบ ให้เขาได้บุญ กับ อาตมาที่อาตมาได้มีโอกาส ได้มาเดินในธุดงค์ในครั้งนี้
อนเหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน
มีผ้าแค่เพียงสามผืน ทั้งหลับตื่นมีแต่ความชื่นบาน สมบัติมีแค่อัฐบริขาร เลี้ยงสังขารด้วยอาหารสาธุชน
ฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะ ทั้งคันธาวิปัสสนาทุกแห่งหน รักธรรมวินัย ยิ่งกว่าชีวิตตน หวังหลุดพ้นวัฏฏะชนะมา จากเรือนเหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน
เที่ยวจาริกทำประโยชน์ให้แก่โลก ดับทุกโศกโรคทางใจในสังสาร ดังอาทิตย์สลายมืดห่วงจักรวาล ทุกสัมสัตว์สุขสรานด้วยธรรมกา
นี่แหละคือชีวิตสมณะ ที่สละ กายใจน้อมถวาย แด่องค์พระสัมมา จวบจนกว่าชีพวายทุ่มทำงานถึงวัน สุดท้ายชนะ จากเรือนเหมือน นกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน จากเรือนเหมือนนกที่จาก คอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน จากเรือนเหมือนนกที่จากคอน ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน